มาจากไหนไม่รู้แต่ผมคือขำยานเอกนาวาในร่องน้ำน้ำเงินบอกว่าใครจะเป็นหมู่ใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นผู้ว่าใครจะเป็นนายอำเภอแต่ตอนนี้เจ้าแม่ลำพูนเริ่มจะไล่จี้ขึ้นมาแล้วเว้
เอาละเว้ยละวาเหลืออีก200
ย
เมตรที่สุดท้ายเรือคู่นี้กรรมการวาวุธต้องตัดสินกันด้วยกล้องเรียตอนนี้ยังกู้กี้สูสีเจ้าแม่และพุทธศรีพันธ์จากจังหวัดอุบลราชธานีหรือพรเกษราเดือนได้ด้านจากจังหวัดอุบลราชธานีเจอกับเจ้าแม่คำหยาดเองแต่ว่าจากนครพนมตอนนี้พยัคฆ์ร้ายจากจังหวัดนครพนมจี้เข้ามาจี้เข้ามาจี้เข้ามา
เอาละครับมองด้วยสายตาผู้บรรยายขณะนี้เรือร่องน้ำสีน้ำเงินในนามคำหยาดเอกนาวาเริ่มลอยหน้าลอยตาพายแบบสบายอกสบายใจเพราะว่านำเจ้าแม่ลำพูนมาเจ้าแม่ลำพูนก็ไล่จีมาห่างๆไล่จีมาห่างๆส่วนว่าเรือคำหยาดเอกนาวาก็พายแบบสบายอกสบายใจสบายอกสบายใจว่าแล้วก็
ลวด
เข้า
เข้า
เท
เส้น
น
ชัย ครับขอเสียงประมือให้เรือทั้งสองทีม ก็คงจะรู้ชะตาตัวเองนะครับว่ายังไงพรุ่งนี้ก็ต้องอยู่แน่นอน
ครับ
เก็บคะแนนไว้เอาตัวรอดไปก่อน ถ้าอัดกันไปตับแตกแน่เพราะฉะนั้นต้อง เซฟด้วยกันท้ายเรือจากอุบลราชธานีเป็นเรือที่สวยสดงามและดูแล้วมีความสุขนะครับพรุ่งนี้ฝีเรือฝีพายทุกท่านแต่งตัวให้หล่อที่สุดนะครับพรุ่งนี้จะได้ใส่เสื้อกล้ามของไทย PBS
ครับขออนุญาตครับผลการแข่งขันครับเรือเจ้าคำหยาดเอกนาวาร่องน้ำเงินเป็นเรือชนะครับเรือคำหยาดเอกนาวาร่องน้ำเงินเป็นเรือชนะครับ
เอาละครับเราได้เปิดไปที่หน้าที่สองแล้วตามความต้องการ
มาเด้อขวนเอ้ยได้เปิดนาสอง
ตอนนี้ก็เหลือเรือให้ท่านได้
เอาละโว้ยจะเสือสิงกระทิงแรกกูไม่สนลิงตะโบนช้างป่าข้าไม่หนีเป็นบรมตกคนดูนั้นไม่มีขอขยี้บีกันให้บรรลัยให้โลกได้จารึกนึกว่ายอดนาวาเที่ยวนี้เสียงยิ่งใหญ่ตั้งแต่ออกจนกระทั่งถึงเส้นชัยไม่มีใครยอมกันท่านผู้ชมต่างถอนร่องน้ำที่ไหนเจอเพชรน้ำหนึ่งร่องน้ำเงินใครอยู่ใครไป
เอาละเว้ยใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปสำหรับตังทอนบอกว่านักสู้จากเมืองอากาศอำนวยบอกว่ารอบนี้ขอแบบพามาแบบเบิร์ดธงชัยบอกว่าสบายสบายว่ารอบนี้เพชรน้ำหนึ่งเอกนาวาก็เริ่มไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่สีเริ่มจะจ้วงยาวสาวลึกขึ้นมาหัวเรือมโอ้มเองโยกเยกขึ้นมาแล้วจ้า
เอาแล้วทุ นสุดท้ายทุนสุดท้ายเอาละไว้หลังจากที่อัดกันมาผ่อนผายกันมาเริ่มจำสับแม่เจ้าโว้ยตักถอนทีแรงทั้งนี้ตักถอนตีตักถอน
ดี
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 เข้า
เซ
ให้
ให้ เอาครับประกาศผลการแข่งขันในเที่ยวที่ 30 ครับ เรือที่ชนะ ในร่อง น้ำใดได้แก่เ
เรือ
รือตังทอนครับ
ครับ
ตังทอนเป็นฝ่ายชนะครับ
ครับตั้งแต่เช้ามานี่ตังทอนนี่ โอ้โหครับชนะมาตลอดครับ มีโอกาสแล้วครับเรามองเริ่มจะเห็นแสงเลี่ยมลีกับถ้วยแล้วครับสำหรับเรือตังทอน ท่านได้เข้าไปชิงแน่นอนครับประเภท30ฝีพาย
ครับต่อไปเป็นหน้าที่ของเรือเจ้าแม่ลำพูนครับพบกับพรปู่ศรีออน ครับและขอเรียกเรือที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ นำเรือขึ้นจุดปล่อยแล้วครับเจ้าแม่ลำพูน พรปู่ศรีออน